ไกล้วันเกิดนิวแล้ว
อ๋อจำได้มากกว่าหนูอีก
เป็นไงปีเราเซอร์ไพรส์หรือไป ทำกิจกรรมอะไรร่วมกันบ้าง
ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีใส่บาตรตอนเช้า แล้วก็ถ้าเกิดแบบกลางวันหรือตอนเย็นเงี้ยก็ไปกินข้าวกันเงี้ยค่ะ
มีของขวัญเซอร์ไพรส์อะไรเตรียมไว้ไหม
ก็มีแหละ
อ่า
มีแหละ อืม
เป็นของที่พี่เขาอยากได้เหรอ
ไม่รู้ว่าเขาอยากได้หรือเปล่า <laughs> แต่ถ้าเราซื้อให้เขาก็คงอยากได้แหละค่ะ
ยังไม่พร้อมขอทำงานก่อน
ค่ะใช่
พี่เขารู้เรื่อง
รู้ค่ะ รู้ค่ะ คือเราเราคุยกันแล้วแหละว่าแบบเรายังไม่ได้มีความคิดที่จะมีการแต่งงานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถึงแม้ว่าจะคบกันแบบแปดเก้าปีเนาะเวลาเวลาพี่ถามอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะบอกเสมอว่ายังยังไม่มีแผนอะไร อืม
สำหรับพี่นิวเองเขาก็ยังตามใจเรายังแล้วแต่เราอยู่
ใช่ค่ะ จริงๆเราคุยเราคุยเราคุยกันนะในทุกๆปี ไม่ใช่ทุกๆปีหรอกแบบประมาณว่า เนี่ยพี่นิวมันเก้าปีแล้วเนี่ยพี่นิวมันเจ็ดปีแล้วพี่นิวมันห้าปีแล้วเรายังไม่พร้อมกันเนาะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เราก็จะคุยกันแบบนี้ตลอด อืมถ้าเกิดไว้พร้อมเมื่อไหร่เราคงมาคุยกันจริงจังอีกทีนึงแต่ว่าหนูหนูก็บอกพี่เขาว่าพี่ยังไม่มีเซอร์ไพรส์อะไรใช่ปะยังนะยังนะอะไรอย่างเงี้ยพี่เขาบอกว่าไม่ไม่ยังไม่มีหรอกคือถ้าเกิดจะมีจริงๆอ่ะเราก็ต้องคุยกันตกลงกันให้เข้าใจก่อนว่าโอเคนะ
เออ
จะแต่งนะปีหน้านะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ไม่รู้ว่าพร้อมหรือไม่พร้อมแต่แค่รู้สึกว่าเรายังไม่อยากแต่งงาน ยังไม่อยากเอ่อใช้ชีวิตคู่แบบจริงจังอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ย
ไกล้วันเกิดนิวแล้ว
อ๋อจำได้มากกว่าหนูอีก
ยังไงวันเกิดพี่นิวปีนี้
เอ่อทำงานค่ะพี่นิวนะคะพี่นิวทำงานอืมตอนแรกก็เหมือนทางกองถ่ายขอมาว่าแบบจะจะให้คิวที่กองไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าทุกๆปีจะมีไปใส่บาตรด้วยกันอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะก็เลยบอกว่าก็แล้วแต่พี่เลยสรุปเขาก็ให้คิวกองไปเพราะว่าเขาก็เร่งเร่งปิดอะค่ะเพราะมันหยุดมาตั้งแต่โควิดแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ปกติทุกปีเราเซอร์ไพรส์หรือไป ทำกิจกรรมอะไรร่วมกันบ้าง
ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีใส่บาตรตอนเช้าแล้วก็ถ้าเกิดแบบกลางวันหรือตอนเย็นเงี้ยก็ไปกินข้าวกันเงี้ยค่ะ
แต่ว่าปีนี้ไม่ได้ปีนี้ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันเลย
ใช่คิดว่านะคิดว่าเพราะว่าเขาให้คิวกองไปแล้วก็จะได้แบบปิดปิดกล้องเพราะว่าทางทางกองถ่ายก็อยากอยากจะรีบปิดแล้วอะค่ะ
มีของขวัญเซอร์ไพรส์อะไรเตรียมไว้ไหม
ก็มีแหละมีแหละอืม
อ่า เป็นของที่พี่เขาอยากได้เหรอ
ไม่รู้ว่าเขาอยากได้หรือเปล่า <laughs> แต่ถ้าเราซื้อให้เขาก็คงอยากได้แหละค่ะอืม
อวยพรอะไรล่วงหน้าไหมแบบเป็นห่วงหรืออะไรพี่เขาเออ
ยังยังยังไม่ได้อวยพรอะไรอืม
แบบปกติเราเป็นห่วงอะไรพี่เขาเป็น
อ่าส่วนใหญ่ก็ไม่ไม่ค่อยห่วงอะไรนะคะพี่เขาเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีอยู่แล้วอืม
เลขสี่ใช่ไหม
ใช่
เออ
สี่สิบ
เออ
อืม เป๊ะ <chuckles>
เป็นไงห่างกันสิบกว่าปี
สิบสามปีห่างกันสิบสามปี
อืม
ก็ทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะคะอืม
ค่ะ
ไม่ตั้งแต่วันแรกๆคือเป็นยังไงก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ไม่ได้มีอะไรต้องปรับจูนอะไรกันแล้วอะค่ะอืม
พี่เขาทางครอบครัวพี่เขากับพี่เขาไม่กดดันเรื่องแต่งงานใช่ไหม
ยังไม่มีใครถามอะไรเรื่องนี้
รอบที่แล้วที่นาวตอบไปว่ายังไม่พร้อมขอทำงานก่อน
ค่ะใช่
พี่เขารู้เรื่อง
รู้ค่ะรู้ค่ะ
อืม
คือเรา เราคุยกันแล้วแหละว่าแบบเรายังไม่ได้มีความคิดที่จะมีการแต่งงานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถึงแม้ว่าจะคบกันแบบ แปดเก้า ปีเนาะ เวลา เวลาพี่ถามอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะบอกเสมอว่ายัง
อืม
ยังไม่มีแผนอะไรอืม
แล้วภาพแต่งงานในหัวนาวมีบ้างไหม
เอ่อ ถ้าถามว่ามีไหม มัน มัน มันไม่ได้มีอะค่ะแต่เรา
อืม
หนูบอกกับพี่เขาว่าเราแค่อยากถ่ายรูปสวยๆคู่กันเก็บไว้เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
ความทรงจำ
ใช่
แต่แบบพิธีต่างๆแบบที่แบบผู้หญิงที่ทุกคนมีความใฝ่ฝันเออ
ที่เขาจะต้องใฝ่ฝันใช่ไหม ยังไม่มีภาพนั้นเลย <chuckles>
เป็นเป็นเพราะเราทำงาน
อืม ไม่รู้อะ หนูก็ไม่รู้นะว่าแบบคนที่มีความคิดแบบหนูมันก็มีที่แบบว่าไม่ได้อยากจะแต่งงานหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็มี แต่หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ว่า ว่ามันเป็นยังไงอะ นึกออกปะ
อืม
เออ หนูก็บอกไม่ถูกอะ
แล้วพี่จะ
แล้วอย่างในละครการทำงานที่เราแบบใส่สวมชุดแต่งงานอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
แบบมันมีภาพนั้นในหรือว่าเราทำเราเราเราทำแบบนั้นจนชินแล้วจนแบบ
ไม่มี <laughs> อ่า
หรือเปล่า
ก็อาจ อาจจะด้วยนะคะ แบบถ่ายแบบหรือใส่ในละครใส่อะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันก็เราเคยใส่แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้ากับเป็นคนอื่นที่เขาไม่เคยใส่เขาก็จะรู้สึกว่าแบบ เอ้ย มันสวยจังเลย มันอยากใส่อะไรอย่างเงี้ย อืม
สำหรับพี่นิวเองเขาก็ยังตามใจเรายังแล้วแต่เราอยู่
ใช่ค่ะ จริงๆเราคุย เราคุย เราคุยกันนะ ในทุกๆปี ไม่ใช่ทุกๆปีหรอก แบบประมาณว่า เนี่ยพี่นิวมันเก้าปีแล้ว เนี่ยพี่นิวมันเจ็ดปีแล้ว
เออ
พี่นิวมันห้าปีแล้ว เรายังไม่พร้อมกันเนาะ หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะคุยกันแบบนี้ตลอด อืม ถ้าเกิดไว้พร้อมเมื่อไหร่ เราคงมาคุยกันจริงจังอีกทีนึง แต่ว่าหนู หนูก็บอกพี่เขาว่า พี่ยังไม่มีเซอร์ไพรส์อะไรใช่ป่ะยังนะ
เออ
ยังนะ อะไรอย่างเงี้ย พี่เขาบอกว่า
อืม
ไม่ ไม่ ยังไม่มีหรอก คือถ้าเกิดจะมีจริงๆอ่ะ เราก็ต้องคุยกันตกลงกันให้เข้าใจก่อนว่า โอเคนะ จะแต่งนะ ปีหน้านะ หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่พี่เขาเข้าเลขสี่แล้วแบบไม่กลัวเซอร์ไพรส์หรอ
นี่ไง
เออ
<laughs> ไม่ ไม่ เราคุย เราคุยกันแล้ว เราคุยกันแล้ว
อ่า
เพราะว่าอีกประมาณสองเดือนเนี่ย จะครบรอบเก้าปี บอกว่า
อ่า
อืม
พี่ยังไม่มีอะไรใช่ปะ
ค่ะ
เออ
บอกยัง ยัง ยัง โอเค โอเค <laughs>
เออ แล้วถ้าสมมติว่าอยู่ดีๆเขาแบบเซอร์ไพรส์เราขึ้นมาเออปุ๊บปั๊บเลยเรา
เราจะทำไงคิด คิดว่าไม่นะ คิดว่าไม่
อืม
เพราะว่าเราคุยกันจริงจังนะ ว่าแบบถ้าเกิดจะแต่งงานจริงๆเนี่ย
อืม
เราต้องคุยกันก่อน เออ เราก็ทำทุกอย่างแบบ เออ ขอเขออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราต้องคุยกันก่อน
อืม
ปกติเขาเป็นคนเซอร์ไพรส์เราเก่งไหม
เขาเป็นคนเซอร์ไพรส์เก่งค่ะ
อ่านี่ไง
เป็นคนเซอร์ไพรส์เก่ง เออ อาจจะแบบโกหกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไม่หรอกไม่หรอกเขารู้เขารู้
เออ
ต้องเตรียมสวยไว้ทุกวันใช่ไหม
อืม
เออเราต้องเตรียมสวยไปก่อนเนาะ
เออ
ยังไงแบบเผื่อมีกล้องมีกล้องอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
แสดงว่าเราก็พร้อม
ไม่ไม่ได้แบบว่า
<chuckles>
นั้นน่ะชงอะ
เออ
คือไม่ไม่รู้ว่าพร้อมหรือไม่พร้อมแต่แค่รู้สึกว่าเรายังไม่อยากแต่งงานยัง
อืม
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 ไม่อยากเอ่อใช้ชีวิตคู่แบบจริงจังอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยจริงๆทุกวันนี้เราเจอกันทุกวันอยู่แล้วอืมแค่แบบไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันเท่านั้นเอง
อืม อืม แล้ว เรากะไหมนาวว่าแบบจะสักกี่อีกกี่ปีสิบปีสิบห้าปี
ไม่รู้เลยจริงๆอันเนี้ยแบบไม่ไม่รู้เลย
แสดงว่าเขาก็ตามใจเรานะ
อืมใช่ใช่ค่ะคือตอนแรกเนี่ยพี่เขาช่วงประมาณ สามสี่ ปีแรกอะค่ะเขาก็มีความคิดว่าเขาอยากแต่งงานเขา
อืม
อืม
คิดว่าถ้าหนูโตขึ้นเขาก็คงพร้อมพอดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้มันมันก็เลยมาเรื่อยๆเลยมาเรื่อยๆแล้วก็ด้วยสถานการณ์โควิดด้วยแบบอะไรต่างๆมันทำให้ตรงเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องสำคัญที่ที่เอามาคิดตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อตอนแรกแสดงว่าคิดกันแล้ว เคยเคยพูดกันอยู่
พี่เขาอะคิด ใช่พี่เขาอะคิดเขาอยากมีครอบครัวแล้วอยากอยากมีลูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูก็บอกพี่เขาว่าพี่พี่หนูยังไม่พร้อมนะ
อืม
เอออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราคุยกันมาตั้งแต่ต้นๆแล้วตั้งแต่แบบนานแล้ว
ไม่ ไม่สงสารเหรอ?
ตอนนี้หนูก็ถามพี่เขานะว่าพี่ก็ยังแบบยังไม่พร้อมใช่ไหมเขาบอกว่าใช่เขาบอกเขาว่ายังไม่พร้อมเหมือนกัน
เออ เขาอาจจะตามใจเราอยู่ไง
อืม
ก็เป็นไปได้แต่ว่าอย่างที่บอกอะเราคุยกันจริงจังอืมเราคุยกัน
อืม
อืม
จริงจัง
หรือเป็นแบบผู้หญิงสมัยใหม่แล้วคือไม่อยากแต่งงานแล้วก็ไม่อยากมีลูกด้วยอะไรแบบนี้
เอ่อมันเป็นความคิดของหนูตั้งแต่เด็กแล้วอะไม่ไม่ใช่ว่าสมัยใหม่หรอกเพราะเมื่อก่อนหนูก็คิดแบบนี้ว่าไม่ได้อยากแต่งงานเราก็ไม่ได้อยากมีลูก
อืม อืม
แล้วเรากลัวไหม พอพี่เขาขึ้นเลข สี่ ไป ความคิดพี่เขาอาจจะเปลี่ยน
<clears throat>
เราจะรับได้ใช่ไหม?
หนูว่าถ้าในอนาคตอีกอะเราสองคนก็อาจจะความคิดเปลี่ยนก็ได้อาจจะแบบเอออยากแต่งงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือพี่เขาอยากแต่งใช่ไหมแล้วตอนนี้ไม่อยากแต่ง
อา อืม อืม
เดี๋ยวก็ไม่รู้ว่าอนาคตเขาอาจจะอยากแต่งก็ได้แต่คือหนูว่าไม่อยากไม่อยากไม่อยากแล้วอนาคตหนูก็ยังไม่รู้ว่าหนูจะอยากหรือไม่อยากอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วสมมุติ สมมุติถ้าปีหน้าพี่เขาอยาก เราพร้อมไหม?
ต้องมาคุยกันก่อนคุย
ไม่ว่าปีหน้า
เออ
กันก่อนขอดูหน้าที่การงานก่อนว่าแบบ
อืม
เราโอเคแล้วหรือยังเราพร้อมแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แต่คือไม่ได้ติดอะไรเลยใช่ไหมนาว
ไม่ได้ติดเลยเลยค่ะแค่ไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะแต่งงานหรือว่าอยากจะใช้ชีวิตคู่อะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองอืมไม่ได้ติดอะไรไม่ได้ติดว่าแบบใช่ไม่ใช่คนนี้หรือจะต้องมีคนใหม่หรืออะไรเงี้ยไม่ได้คิดอะไรตรงนั้นนะอืม
อืม อืม
เก้า ปีเดือนไหนนะคะ?
เดือนสองเดือน
กุมภา
กุมภากุมภา
อา
อืมรักมากขึ้นทุกวันไหมคะ
ประมาณ <laughs> เหมือนเดิมแหละ
ค่ะ
<laughs> เหมือนเดิมแหละ
ค่ะ
อย่างนาวฮอตขึ้น เขาห่วงขึ้นไหม ห่วงมากไหม?
เขาไม่ได้ห่วงค่ะเขาก็ดีใจกับหนูแล้วก็ในทุกๆความสำเร็จของหนูอะค่ะจะมีเขาเป็นคนแรกที่แบบเข้ามาแสดงความยินดีทุกๆครั้งแล้วก็
อืม อืม
ทุกๆครั้งที่เรามีอะไรที่ต้องทำทำงานถ่ายรูปเอยอะไรเอยเขาจะเป็นคนที่ support คนแรกเดี๋ยวพี่ถ่ายให้เดี๋ยวพี่ทำให้เอาแบบนี้ไหมต้องไปถ่ายที่ไหนเดี๋ยวพี่พาไปทุกครั้งค่ะ
ที่ปรึกษา โชคดีที่มีเธอ
ก็โชคดีโชคดีค่ะโชคดี
โอเคค่ะ